ตรงปั๊มแล้วตรงปั๊มแล้ว
เราพูดเลย
มึงแย่งมึงไอ้นี่กูปะล่ะ
ไอ้เหี้ยนี่มาทางปั๊ม
เออเขาพี่ร้านเขาหน้าหน้าให้แบ็คขับรถสี่ดีกว่าปะ
อันงั้นให้ผมไปผมผมนั่งสปอยเลอร์เขียวนะงั้นอะ
มายังไอ้บู
ไม่มึงขับไปขับไปเลยไม่เป็นไรแบ็ค
ไอ้แบ็คมึงมาขับ
นี่นี่นี่เนี่ย
ค่อยๆเข้าไปเลยค่อยๆ
พี่คีระมาแล้วใช่ไหมเอาแล้วนะ
ไอ้หลอดเอารถจอดยังไงหลอดเอารถจอดยัง
ค่อยๆค่อยๆค่อย
จอดดิร้านรับดิ
หลอดอยู่ไหน
เดินเข้าไปเซ็ตกัน
อยู่ไหนนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโคโคโคโบราที่มาทางร้านเสื้อผ้าเนี่ย
เข้าไปสเกลนี้มันอยู่ตรงไหนไปดูดิเข้าไปดูดิ
ค่ายทหารนะ
อยู่ไหน
มึงจอดแช่ไว้เดี๋ยวไปดู
ให้ให้คนอื่นให้ไอ้กรุ๊ปใหญ่
จอดอยู่นี่เลยซ้ายมือเข้ามาเลี้ยวซ้ายเจอเลย
อ๋อโอเคงั้นงั้นมึงจอดแช่เลย
อยู่อยู่ที่วาร์ปโกดังไอ้ค่ายทหารอะที่วาร์ป
จอดแช่ไว้จอดแช่ไว้
ตรงเหินนะพี่
ประชาชนประชาชนจอดแช่ไว้จอดแช่
นี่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 
มากลุ่มกลุ่มรีบมาประชาชนประชาชนชนเราก่อนเพื่อน
นะถ้าซุนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเอาเล่นตรง
มันจะชน
ขับขวาขับขวามาขับขวามา
ขวามาขวามา
ไอเทลเล่นเบสิกนะ
เออรู้ละขับขวามาเล่นทางตรงมาหักซ้ายไปทางตรงหันชนไปมันอะ หักซ้ายมาเล่นเล่นสนามบินอะเล่น
มีคนตายป่ะเมื่อกี้ที่ระเบิดอะ
ฮะ เออช่างมันช่างมันมาโฟกัสตรงนี้ เล่นสนามบิน
ไปจอดไว้จอดแพ็คแพ็คแพ็ค
มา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 รวมกันรวม
มึงฟังนะฟังนะสปอยเลอร์เขียวเคยแบ็คนะไอ้รถสี่อะ ตามไปแบ็คเอา
มึงดูมึงดู
อย่ายัดทีพีเหมือนเดิมเลยไม่ต้องห่วงรถไม่ต้องห่วงรถ
พวกเรา
พร้อมยังพร้อมยังเพื่อนกูจะ
ใครยังไม่มาใครยังไม่มาเหมือนเดิมนะเพื่อนง่ายๆง่ายๆ
เล่นมั่นใจแบ็ค
อย่าประมาทอย่าประมาทเพื่อน
เพื่อนพร้อมยังเพื่อนพร้อมยัง
พร้อมแล้วไปเลยไปเลยเชื่อกู
ปิดตู้กันหน่อยพี่
ไปดิไปดิ
เอานะเอานะกูชวนแล้วนะมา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 
ชาเลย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  เฮ้ยไปดิไปดิชาดิจอดให้อะไรกัน
ชนเลยพี่ชนเลยชนเลย
ชนแล้วชนแล้วชนแล้ว
ปืนหลังบ้านนะปืนหลังบ้านนะ
ชาเลย
แบ็คไปดิ
ไอ้แบ็คลงแล้วไอ้แบ็คลงแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
มึงยัดมายัดมา ลงลงลงสั่งลงแล้วลงเลยลง
ลงเลยลงเลยคุกมันด้วยคุกมันด้วย คุกหน่อยคุกหน่อยคุกมัน
กูกูกัน LUCKY กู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 ไปกูไปกูไปอย่าแย่งซ้ายอย่าขวาอย่าแย่งขวาตู้ตู้ตู้ เอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิ
เราผมวางตรงกลางนะ
หลังบ้านเลยหลังบ้านเลยเห็นบ้านหลังบ้านเลยแถบของ
อะไร
มันวาง อี พี ได้แล้ว
นี่คิระ
ปืนปืนโดนกดหลัง
สอบอีกสอบอีกสอบอีก
มีตัวไล่กูนะ
จับตัวจับยิงล้อตัวแล้วก็บอกยิงล้อก่อน
ไอ้ใครเล่นหลังบ้านอย่าลืมนะพี่
อย่าไรอย่าไรอย่าไรเพื่อนอย่าไรอย่าไร
สองศพเพื่อนตายเยอะนะเพื่อนตายเยอะนะเพื่อนตายเยอะนะเพื่อนต่อเพื่อนนะ
ชิวด้วยดันดันไม่ได้ดันไม่ได้เล่น
เฮ้ยอย่ากูได้กูได้เล่นลงมาเล่นลงมา LUCKY
สามศพละ
สามศพ
ลงมาลงมาลงมาอย่าถือศพเล่นถือเล่นอุ้มมาอุ้มมาก่อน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 
ตรงขวามาตรงกลางตรงขวามาตรงกลาง
เล่นกันเล่นกันตรงกลางกันเอ้ยหลังบ้านเยอะไปหลังบ้านเยอะไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาหลังบ้านขึ้นมาตัวไปกลางตัวไปกลางมันคือแล้วเบรไม่แล้วกี้เบรไม่แล้วเบรไม่แล้วมันคือแล้วเว้ยมันคือแล้วเบรไม่ได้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 เบรไม่มันคือแล้วมันคือแล้วไอ้สัตว์กระจอกชิบหายไอ้เหี้ย วิกูตาย
ได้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 ผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่ไม่รอ
โดนยิงโดนยิง
ไอ้กับเบ้หลังบ้านนี่กับเบ้หลังบ้านนี่กับเบ้หลังบ้านหน่อยกับเบ้หลังบ้านหน่อยเพื่อน มันกลืนว่ะ มาเติมไปกลางมาเติมไปกลางมาเติมไปกลางไปกลางฝากไกลนั่นเพื่อนไกลนั่นไกลนั่น เฮ้ยมาเติมไปกลางมาเติมไปกลางมาเติมไปกลาง
โอเคมาเติมไปกลางหน่อยมาเติมไปกลางหน่อย
อย่าอย่าตรงนี้เอาให้หมดตรงนี้หมดดิ คุยอะไรไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่อยู่แสงอยู่แสงจ้าอยู่แสงจ้าไอ้ควายกระจอกไอ้เหี้ยอยากมีบทเลยคุย
ตรงนี้พี่ เปลี่ยนนี่เลย เล่นไอ้จันขึ้นมาหน่อย
เฮ้ยมาเติมไปกลางมาเติมไปกลางเมื่อกี้มาเติมไปกลาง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 ไปกลางเลยเว้ยเปลี่ยนไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วชุบกันมาชุบกันมา สวยเดี๋ยวสวยเอาสบอเอาสบอด้วยเฮ้ยอย่าทิ้งศพไปตรงนี้ศพไปกลางกลางศพบ้านมันได้เลยเว้ย เฮ้ยกลางศพบ้านมานะกลางศพบ้านมานะ พี่เดียวพี่เดียวกูตาย
มันทุบอยู่พี่เดียวพี่เดียว อ้าวงง
เฮ้ย
เอางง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 
มาแล้วบ้านมันบ้านเรานะบอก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 ในบอลด้วย
เฮ้ยกลางศพบ้านมันกระจายเสียงมากกลางศพบ้านมัน
การศพบ้านมันนะการศพบ้านมันแบ็คมึงก็มึงมึงกระจายเสียงเพื่อนหน่อย
ไฟเหรอมึงครับมึงเจอปืนลงไฟเหรอ
รวมกันแน่ๆหน่อย
ไอ้เหี้ย
เล่นกันตรงกลางเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางแน่ๆหน่อยเพื่อน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนต้องกลับไปต้องไปจุดบ้านมันนะ
ไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยเลย
มาช่วยทางทางซ้ายหน่อย
ไอ้บีมตัวอยู่แสงเว้ยบีมอยู่แสงเว้ยบีมสองสามกูมามากูฉายแสงให้ไมค์กะมาวันนี้มาไอ้เมาลักไอ้สัตว์มานี่มาไอ้เหี้ย ไปไปจุดมามาไปจุดมามาเลย
ไปกลางเราไปกลางเราไปกลาง
กลางแน่นไว้กลางแน่นกลางแน่นไว้กลางแน่นไว้เพื่อนปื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 นกูจะจุ่มกูจะจุ่มหลังบ้านมานะมึงมามายอมมายิงกูนะอ้อมมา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 
ปืนชุบหน่อยปืนชุบเอ้ยปืนยิงหน่อยปืนยิงหน่อยบาลเลอร์แดงคาบุกิอ่ะ
ฮัลโหลกูจะทะลุมานะยิงได้ปะ โอ้ยเหี้ยกูตาย ไอ้เหี้ยแพ้วะ แพ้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 ได้ไงวะ
ไปศพไปศพแล้วไปเล่นไปศพแล้วไปเล่นไปศพไปศพแล้วไปเล่น
หลังบ้านจะคืนแล้วหลังบ้านไหน
แพ้ได้ไงวะ
มันรู้ว่าคนนึง
แม่งตัวตัวบั๊กเปล่า
ปืนส้มขึ้นรถ
ตัวบั๊กเปล่าอ่ะ ตัวบั๊กเว้ยลองก่อน
ควายมีแต่พวก
สวยได้ไปสวยพี่ได้ไปพี่
จอกไอ้เหี้ย
โลมือด้านหลังไปด้านหลังเข้า
ไอ้เหี้ยหัวม่วงดิมแควมึงอ่ะ
เอาศพออกหน่อยเอาศพ
จุ่มเหรอไอ้โง่มันดิดิ
คุยกันคุยกันคุยกัน
ไม่แยกหรอไม่แยกนะ
ไอ้โง่เจ้าเหรอเจ้าเหรอไอ้สัส
สวยสวยสวยมากไปจีสวยมาก
แม่งตัวบั๊กชัวร์ดูทรงละ ลองเลยลองเลยลองก่อน
ย้ายตบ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 
ยกดิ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 
ดึงศพดีดึงศพดีดึงศพดีดึงศพเอาดิ
ตาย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 เอาศพมา
เชื่อจะหารถตัวเองเจอไหมนะ
สวยสวยมากสวยมาก
เอ็กอยู่ไหนเอ็กอยู่ไหนเอ็กเอ็กอยู่ไหนเอ็กเอ็ก
มากลางไฟมาศพกลางไฟหน่อย
อันนี้ห่อเลยเหรอหรือว่าไงอ่ะ
กลัวกลัว เออทปสหรืออีสาน คุณดูจะซีเรียสซ้อมซ้อมซ้อมคุณดูซ้อมซ้อม ลองแผนลองแผนใหม่ๆครับคุณรู้หลายๆอย่าง เราจะไม่อ้างครับแพ้คือแพ้
ไอ้สกอตอยู่ไหนสกอต
ออกเดี๋ยวไปมึงออกนะ
ไอ้อยู่ไหนอยู่ไหนเออมากับกูมาอยู่ไหน
แพ้คือแพ้ครับไม่เป็นไร